สวัสดี ครับผู้ชม กลับมาอีกแล้วกับเกมบอมบ ตอนนี้นะครับก็ อยู่ที่เลเวลสิบสองแล้วครับเล่นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสีสันของตัวละครนิดหน่อยนะครับ มี ของเพิ่มมานิดหน่อยก็เลยเปลี่ยนสีด้วยเปลี่ยนรูปร่างด้วยนะครับ ตื่นตื่นเอาละครับเรามาลองเล่นกันที่ โหมดสี่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะเล่นเซโหมดสี่ครับโหมดแปดแล้วจะไป สามสิบสองครับดูว่าจะรอดไหมนะครับ มา ฝึกฝีมือที่โหมดสี่กันก่อนครับ หมุนได้หมุนได้เฮ้ยใครจะมามันเลยมาเจอกันหน่อย ชอบดนตรีจริงๆครับ เอ เอไอสีพวกต่างๆเขามีสีอื่นยังไงไอพวกนั้นมันบอทหรือคน อยู่ตรงไหนเอออยู่ล่างซ้ายครับ ไปลุย ได้วิ่งเร็วครับดีมาก วิ่งเร็วอีกแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก โอ้โหวิ่งเร็วอีกแล้ว เยี่ยมมากไปเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เอาไปข้างในเสร็จขังโลด เข้าไปข้างในขังโลด เฮ้ยมันออกทางนู้นได้เว้ย ไม่น่าเลยเสร็จไปเอาครับ ตอนนี้เหลืออยู่ ตัวเดียว เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย นี่เนี่ย ไปไปที่เริ่มบีบครับตอนนี้ ขังไม่ไม่ได้เสร็จเรียบร้อยครับ อีกหนึ่งอีกแล้วครับ ฆ่าไปหนึ่งตัวครับ ขึ้นสู่เลเวลสิบสามแล้ว เยี่ยมไปเลย ได้เลยเอ่ย นี่ตัวใหม่ แมวปิ้ง นี่อ่ะเปลี่ยนตัวดีกว่า ลองดูตัวใหม่สิจะดีเปล่าตัวไหนตัวนี้เหรอ ไม่เท่อะ นี่เท่กว่าเหมือนเดิมขาล่ะขา ขาใหม่เหรอ อืม เหมือนเดิมดีกว่าอ้วนดีกว่าอ้วนอ้วนเหมือนเดิมอะ ต่อไปเราไปเล่นโหมดแปดกันครับ มาลุย ต้องใช้ไหวพริบพอสมควรครับ จะว่าไหวพริบก็ไม่เชิงครับผมว่ามั่ว ผมวิ่งไปวิ่งมายอมรับเลยว่ามั่วจริง มีแค่ตอนเริ่มต้นนะครับที่ว่าต้องใช้ไหวพริบนึกถึงเออจะวางระเบิดตรงไหนยังไงหลบตรงไหน แต่พอไอ้พวกกล่องมันหมดแล้วก็ทีนี้ก็มั่วครับ อยู่ตรงกลางครับ กลางข้างล่างครับ เอาละได้เปรียบเข้าไปข้างในเข้าไปดิไม่ดิไม่ดิ วางเลย แล้วก็หนีเสร็จเป็นหนึ่งครับเหยียบกันเลย ไม่ได้เลย นะนะมาสิมา ไม่ได้ ระเบิดเสร็จเฮ้ยลงไปได้ อ่ะมันไม่เก็บของ บอทหรือเปล่าเนี่ยนี่แน่เสร็จเรียบร้อย โดนอีกหนึ่งครับ โอ้ โหระเบิดมา ขังตัวเองทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแล้ว ขังตัวเองเฉยเลย เฮ้ย อือหือกดผิด เนี่ยกดคีย์บอร์ดไม่เหมือนกดจอยครับ กดผิดจนได้อะ ที่สามก็ยังดีอืม โอเค มาเราไปเล่นกันที่โหมด นี่เดียวครับสามสิบสองคนครับผมมา พร้อมหรือยัง ไป โอ้รอ start match หนึ่งนาทีครับหกสิบวิ ระหว่างนี้เราก็รอ รอมันไป สันนิษฐานว่าเป็นบอท ไม่น่าใช่คน ถ้าคนน่ายากกว่านี้อีกอย่างก็คือผมไม่ได้ login ถ้า login น่าจะเจอคนจริงๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้ login ไงผมเล่นแบบ เหมือนเป็น guest ธรรม ธรรมดา คิดว่าไม่น่าจะเจอพวกคนนะ หรือถ้ามีอาจจะมีนิดๆหน่อยๆสมมติถ้าเล่นสี่คนอาจจะมีคนสักคนหนึ่ง ถ้าเล่นแปดก็อาจจะมีสัก สามรวมผมด้วย แต่ถ้าเล่นสามสองก็สงสัยน่าจะมีสัก เท่าไหร่อ่ะ สิบคนมั้งผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ดูไม่ออก แต่ว่าแต่ละคนที่มันมาเล่นกับเราเนี่ยสีมันแปลกๆมากแล้วก็ตัวละครแปลกๆมากเลยครับ ซึ่งก็ไม่รู้มันคืออย่างไง เหมือนกันนะมาเร็ว ดูดิดูแต่ละคนดิครับโอ้โห มันใช่บอทหรือมันใช่คนก็ไม่รู้ครับ สามสิบสองพื้นที่กว้างมาก เราจะเริ่มตรงไหนเอ่ย ไหนฮะ นี่ครับ กลางจอนะครับ ตรุมเก็บเก็บ อะไรเฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอะไรอะไรอย่านะอย่านะอย่า อย่า อย่านะ เอ้าอ้าว อ้าว อ้าวอะไรอ่ะ ผมกดวางระเบิดเผื่อทำไมมัน ออกมาเฉยเลย แล้วได้หลับอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เอ้า ดูไม่ทันครับอะไรเข้าใหม่เข้าใหม่ ไม่ทัน เออ มาโผล่มาคนหนึ่งเร็วมากเลยนี่คนหรือว่า บอทน่าจะคน ถ้าแต่งแปลกๆแบบผมอย่างเงี้ยคนชัวร์ แต่ถ้ามาแบบเท่ๆสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบผมว่าอันนั้นน่าจะบอท เดาเอานะผมไปขี้เกียจไปขี้เกียจ เฮ้ยนายหลายคนใช่หรือเปล่า หวัดดีหวัดดีเอ้ยหวัดดีเว้ย นายหวัดดี เฮ้ยหวัดดี ไม่สนใจ เนี่ยไอ้พวกนี้น่าจะบอท ผมเดานะ แต่เมื่อกี้มันอะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันตายเร็วจังเกิน แล้วผมปรากฏว่าระเบิด ขอโทษครับ เราอยู่ไหนเนี่ย กดวางระเบิดแล้วทำไมมัน มันหายไปเลยอะ เด้งออกเกมเลย ระเบิดกระตุบตามตุบตามเลย โอ้ยโดนอีกแล้ว อันดับยี่สิบเอ็ดครับโอ้โห ไม่ดูครับออกเลย เห็นละเห็นอันดับละยี่สิบเอ็ด โอ้โห ทำไมมันกองตึมเลยครับ ขออีกทีนะ ขออันดับดีๆหน่อย โอ้โห เมื่อกี้เราก็นึกว่าระเบิดมันไม่ไกลที่ไหนได้ ระเบิดปุ๊บโอ้โห เละเลยครับผม ลองดูครับสนุกครับ ไม่รู้สนุกหรือเครียดแหละแต่ก็โอเคนะ ตึม ตึม สำคัญอะต้องลองเข้ามาฟังเพลงครับ เพลงมันเพลินแล้วกัน ตึงตึงตึง หัดร้องแรม ได้เลยนะ ดนตรีแบบนี้เรียกแรปใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เหมือนแรปเอกไง คุ้นๆนะ <laughs> เออก็ว่ากันไปครับตอนนี้ ตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับของคลิปนี้ จะเป็นยังไงจะจบเร็วหรือจะจบช้ามาดูกัน พรึบลงมาโอ้โหดูแต่ละตัวเลยโอ้ อืมอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในป่า โอ้อยู่ข้างล่างในป่า เอ๊ะมีอะไรลาวาไม่ใช่ลาวาที่เรียกอะไรนะ ไอเนี่ยอะไรเนี่ยมีขอบเขตเหมือนเหมือนเอ้ยเดี๋ยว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 เลี้ยวไปนะขอบเขตเลี้ยวไปนะ มีขอบเขตเหมือนอันนี้ด้วยเหรอ เหมือนเกมพวก พับจี เหมือนไอ้พวก อะไรนะ พีไฟด้วยเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่ออะไรเดีย เขาเรียกว่าอะไรเกม Battle Royale เออ มีแบบนี้ด้วยเหรอมีการบีบกันด้วยเหรอ โอ้ตกใจหมด เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไปละเข้ากลางดีกว่า ท่าทางน่ากลัว ปากันหมดมั่วมั่วตอนนี้มั่วครับมองอะไรไม่เห็นแล้ว เละเทะเละเทะเละเทะบอกเลยเละเทะ ไปไหนเดียไปไหนเดีย ตรงนี้ดีกว่า ต้องหาที่ที่ไม่มีคนครับตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่มันบีบมันบีบไปทางไหน ตอนนี้ระเบิดผมยาวมากเนี่ย ยาวขนาดไหนขอดูหน่อย โหเท่าไหร่วะนะยาวโคตรๆเอิม เดี๋ยวนะเราต้องเข้าไปทางขวา ตอนนี้ระเบิดมันไล่มาแล้วเฮ้ยแผนที่มันไล่มาแล้ว เอาละไปไหนต่อดีเฮ้ยจะโดนระเบิดตัวเองหลบก่อน ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ ระเบิดอยู่ของใครอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ เฮ้ยข้างล่างมันบีบมาแล้ว บีบมาแล้วหนีก่อนหนีก่อนขอ speed เพิ่ม หนีขึ้นบนหนีขึ้นบนตอนนี้เหลืออยู่สองคนอ้าวเหลือสองคนแล้วเหรอ เอามันยืนอยู่ขอบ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 ตรงนั้นแล้วมันก็ตายอะไรของมัน อ้าว ชนะเฉยเลย เอ้าที่หนึ่งเฉยเลยครับ งง สามสิบสองคนฆ่าไปสองคนเอง <laughs> แล้วที่เหลือมันโดนเลยตายวะ โอเคครับ นะเราได้ที่หนึ่งเฉยเลยครับที่หนึ่งแบบงงๆโอ้โห สิบห้าแล้วครับตอนนี้ ดาบอีกหนึ่งกล่องครับ หัวเฮ้ยมีเขาเลยอันนี้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้แจ่มอันนี้แจ่ม ability unlock อีกแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เติมเขาเติมเขา นี่ <laughs> เป็นเจ้าพ่ออุลตร้าไปเลยเป็นไงล่ะ มีกล่องนึงเหรอ เมื่อกี้ได้อ๋อเมื่อกี้เลือดสองเวลไม่ได้ได้สองกล่อง ปิ้ง อ้าวเมื่อกี้เจ้าพ่ออุลตร้าอันนี้เจ้าแม่อุลตร้าใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่เลยเนี่ย ขออีกทีขออีกที อันนี้เป็นหัวเจ้าพ่ออุลตร้าครับ ส่วนอันนี้เป็นหัวเจ้าแม่อุลตร้า รู้จักไหมครับอุลตร้าแมนครับอุลตร้าแมนใส่เป็นหัวเจ้าพ่ออุลตร้าแมนดีกว่า อ่า แล้วครับคลิปนี้ก็ ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อครับชนะและอันดับหนึ่งเฉยเลยจากสามสิบสองคนนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับก็น่าจะสนุกครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ